สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนนี่นะครับกระบอกนี้เลยครับ Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ ตัวโลหะนะครับ Metal นะจับถือปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย นิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับ ตรวจสอบว่าไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัย นี่นะครับ ตัวปืน Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ นะครับ Military and Police นะครับเป็นปืนที่เอาไว้ให้เจ้าหน้าที่นะครับใช้ปฏิบัติงานปกตินะครับเดิมๆที่ผมเนี่ยเคยได้จับสัมผัสเนี่ยโครงล่างจะเป็นตัวโพลิเมอร์ด้านบนจะเป็นสแตนเลสแต่ว่ากระบอกนี้นะครับจะทำมาจากโลหะทั้งตัวนะครับเป็นอลลอย นะแข็งแรงนะครับมากๆเลย นะพลิกปืนนะครับดูที่ทางด้านขวาของตัวปืนก็จะระบุนะครับเป็นยี่ห้อ Smith and Wesson นะเอาไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นเลขนะครับของตัวปืน นี่นะครับ สวยนะ แล้วก็เอกลักษณ์นะครับของตัว เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ ก็คือตัว ตัว serration นะครับที่จะเป็นรูปคลื่นนะครับตัวนี้เอาไว้ให้ดึงสไลด์นะครับจับได้ง่ายแล้วก็ไม่เลื่อนนะครับมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะ ศูนย์ปืนนะครับเป็นแบบ Three dot นะครับแต้มจุดสีขาว นะเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะติด เจ้าตัวกล้องจุดแดงนะครับกล้องช่วยเล็งได้ในส่วนของความปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องเอาไว้ดูนะครับว่ามีการบรรจุเนี่ยกระสุนเข้าในรังเพลิงหรือเปล่านะครับตอนกลางวันเนี่ยดูได้นะครับสามารถที่จะดูได้ นะ ในเรื่องของแมกกาซีนนะครับ ปืนกระบอกนี้ จะ มีแมกกาซีนนะครับบรรจุได้สิบเจ็ดนัดถือว่าเป็นเก้ามมลูกดก นะครับบรรจุสิบเจ็ดนัดนะครับบรรจุแม็กเข้าตัวปืนแกร็บนะครับง่ายๆปุ่มปลดแม็กนะครับอยู่ตรงนิ้วโป้ง พอดีเลยนะครับเรื่องของ Ergonomic Design นะครับจับได้ดี นะแล้วสัมผัสนะครับที่รู้สึกว่าโดดเด่นมากก็คือตัว back strap นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังโอ้โหสากมือดีเหลือเกิน นะปุ่มปลดแม็กนะครับลาดเอียงนะปลดได้ง่ายนะครับ จับแล้วรู้สึกเข้ามือดีนะครับ ผมดูที่ในเรื่องของเว็บไซต์นะครับเรื่องขององศาด้ามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศา นะก็ถือว่าเป็นเรื่องของ Ergonomic Design นะครับที่ยอดเยี่ยม ด้านล่างนะครับของตัวโครงปืนก็จะมีราง Picatinny ติดไฟฉายเลเซอร์ได้นะครับ การถอดประกอบนะครับกับปืนกระบอกนี้ก็ไม่ยากนะครับ ตรวจสอบปืนให้ปลอดภัยนะครับดูให้ดีนะครับค้างสไลด์เอาไว้นะครับจะมีตัวคันล็อกสไลด์นะครับตัวนี้บิดตามเข็มนาฬิกานะครับครึ่งรอบหนึ่งส่วนสี่รอบนะครับแล้วก็ลดสไลด์ลง จากนั้นนะครับลั่นไกแก๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือโครงปืนนะครับทำจากตัวโลหะอลลอย สปริง recoil นะครับ guide rod แล้วก็ลำกล้องนะครับความยาวลำกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ด โดยประมาณนะครับนิ้วหรือว่าเป็นนิ้วนะครับนี่ ด้านในนะครับก็จะมีเรื่องของตัวสมอล็อกเข็มนะครับเรื่องของความปลอดภัย กดยุบนะครับเข็มโผล่มาได้ นะฮะการประกอบกับก็ไม่ยากนะครับย้อนขั้นตอน นะเป็นเข็มพุ่งนะครับ Cycle Fire ที่ ประกอบไม่ยากเลยนะครับ ย้อนไปตามขั้นตอนนะจากนั้นก็ประกบนะครับสไลด์กับโครงปืนเข้าด้วยกัน ปึ๊บ ค้างสไลด์นะครับบิดกลับ นะครับ จบแล้วนะครับเหมือนเดิมเอามาดูนะครับที่เรื่องของ น้ำหนัก นะเมื่อเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับจะมีมวลนะครับหรือว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่สักกี่กรัม ลองชั่งดูนะครับ หน่วยว่าเป็นกรัมนะครับครั้งที่หนึ่ง แปดร้อยสิบสองจุดเก้า กรัมนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครับ แปดร้อยสิบสองจุดเก้า กรัมก็ถือว่าตัวปืนน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับค่อนข้างเบา มาดูในส่วนของ น้ำหนักไกกันนะครับ เข็มพุ่งขออนุญาตนะครับปลดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ปืนเพื่อความปลอดภัยนะครับอีกรอบหนึ่ง วัดสักสามครั้ง ในหน่วยของปอนด์ อ่ะลองดูนะครับครั้งที่หนึ่งตัวนี้มี safe นะครับลิ้นหน้าไก กดปึ๊บ สี่ปอนด์ สิบสามจุดหนึ่ง ออนซ์นะครับนี่คือค่าครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง สี่ปอนด์ เจ็ดจุดเก้า ออนซ์นะครับเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ ครั้งสุดท้าย ห้าปอนด์ ห้าจุดเจ็ด ออนซ์นะครับ สูงสุดต่ำสุดนะครับตามตัวเลขแล้วก็ ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่สี่ปอนด์ สิบสี่จุดสอง ออนซ์นะก็เป็นข้อมูลตัวปืนนะครับคร่าวๆ กับตัว Smith and Wesson เอ็ม พี ไนน์ นะครับตัว Metal นะครับกระบอกนี้ที่เหลือก็จะลองนำตัวปืนเนี่ยไปทดสอบกันนะครับเรื่องของกลุ่มกระสุนและก็ความแม่นยำ ต่อไปนะครับจะทดสอบนะครับตัว Smith and Wesson เอ็ม เอ็ม พี ไนน์ นะครับตัว Metal นะครับ ระยะยืนนะครับก็ประมาณสัก สิบหลา โดยประมาณนะครับอ่าลองดูนะครับลูกที่ใช้ก็คือ แอล อาร์ เอ็น หรือ Round Nose นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า เกรน ลองดูนะครับกับตัว ปืนกระบอกนี้ ยิงไปที่เป้าทางด้านขวานะครับ แต่ทำกลุ่มนะครับ ยิงจบ ปลดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเก็บปืนเข้าซอง ดูนะครับกลุ่มลูกแรกนะครับที่ยิงไปเมื่อสักครู่นี้ นี่นะครับ ซ้อนกันอยู่นะครับตัวนี้น่าจะสาม นะแล้วก็สองนะครับนี่ ก็ถือว่าสบายนะครับยิงได้ง่ายน้ำหนักไกเนี่ยโดยประมาณก็สัก สี่ปอนด์นะครับโดยประมาณ นะ ต่อไปนะครับพี่พีทผู้ร่วมทดสอบนะครับตัวปืน Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ ตัว Metal นะครับโลหะทั้งกระบอกนะระยะยืนก็ราวๆสักเกือบเกือบสิบหลานะครับ ใช้ลูกนะครับ เอ็น อาร์ ซี หัวดำหรือราวโน้ตหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกรนนะครับจำนวนห้านัด ผู้ยิงพร้อมนะครับบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืน ปิดสไลด์นะครับพร้อมแล้วเริ่มยิงนะครับยิงช้าๆนะ ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน อ่า ห้านัดนะครับ อยู่ที่เป้าสติกเกอร์นะครับ อ่าก็ถือว่าครบนะครับสี่ แล้วก็อาจจะมีซ้อนกันอยู่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับยิงได้สุดยอดมากนะครับขอบพระคุณนะครับพี่พีครับขอบคุณมากครับมาช่วงนี้นะครับทดสอบความแม่นยำกับตัวสมิธนะครับกระบอกนี้ เพจนะครับ จะมีเพจสีน้ำเงินอยู่อ่ะลองยิงดู เล็งจี้ไปเลยนะครับ เพจล่าง เรียบร้อยนะครับ โอเค เคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัย ไม่ไกลทิ้งนะครับถือว่ามีความแม่นยำนะพอสมควรเลยครับกับตัว Smith and Wesson กระบอกนี้ โดนนะครับ ครับผมก็ยิงจบลงไปนะครับกับตัว Smith and Wesson นะกระบอกนี้ครับปืนปลอดภัยนะ นี่ครับ ชอบจังนะการจับถือแล้วก็การยิงเนี่ยถือว่าดี นะเป็นปืนระบบเข็มพุ่งนะครับที่ยิงได้ดีมากๆนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะมองแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับนะครับเป็นปืนการกีฬาหรือปืนต่อสู้ป้องกันตัวก็ได้นะครับคือได้หมดเลยเนื่องจากว่าสามารถที่จะติดนะครับตัวได้นะตัวนี้นะครับ โอ้โหน้ำหนักไกก็ประมาณสี่ปอนด์นะครับความแม่นยำนะเหลือๆนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ยดีมากแล้วก็เรื่องของการยิงเพจเหล็กนะครับผมแล้วก็พี่พีทเนี่ยยิงโดนทั้งคู่นะโอเคนะครับต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ